สวัสดีครับมาดูพระอีกชุดหนึ่งนะครับก่อนนอนนะ2 ทุ่ม ชุดสุดท้ายนะครับ พระครูวิมล <coughs> หลวงพ่อเพี้ยนนะครับวัดเกินกฐิน เป็นรูปเหมือนปั๊ม รุ่นนี้มีของเก๊นะครับต้องมีโค้ดมี run number นะได้โค้ด435นะครับ โค้ดระฆังนะรูปเหมือนปั๊มเข่ากว้าง หลวงพ่อเพี้ยนเนื้อฝาบาทนะครับเอา400 บาทนะ400 บาท เม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี22คู่นี้500 บาทนะครับ ปี2522สวยๆเดิมๆนะครับ500 บาท หลวงพ่อเกษมปีลึกนะครับเหรียญกลมปี26นะกลมเล็กกับกลมใหญ่นะ ปี26นะที่ เขาแนะนำที่เขาบอกว่าให้เล่นนะส่วนมากต้องเล่นต่ำปี30นะครับจะนิยม จะมีราคานะครับ แกะสวยคมชัดมากคู่นี้600นะปี26ปีลึก เหรียญหลวงพ่อปานหลังยันเกาะเพชรนะครับหลวงพ่อฤาษีดำเสก400 บาท เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับระฆังหลวงพ่อเกษม50 ปีนะครับ ปี38เขียนว่าอะไร น่าจะครบรอบ50 ปีนะครับ เอา400 บาทนะครับเป็นทองแดง ผิวไฟนะคล้ายๆกระไหล่นาคนะครับ เหรียญ100 ปีสมเด็จโตนะครับรุ่นเดียวกับ พระผง100 ปีนะวัดระฆังนะรุ่นเดียวกันอันนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับ เอา500 บาทถ้าสมเด็จนี่หลักหลายหลายหมื่นนะอันนี้500 บาท เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับเหรียญกลม หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ หลัง เจดีย์นะครับ สร้างปี05นะครับปี05หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์หูเหรียญคล้ายๆกับหลวงพ่อแดงนะ ปี05นะครับหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์เอา1,200นะครับเนื้ออัลปาก้า เหรียญหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษม ปี22นะครับ เอา400 บาทนะครับ400 บาท ที่หนึ่งรักษาพระองค์400 บาท ค้างเขาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญค้างเขาหลวงปู่เอี่ยม มีประสบการณ์นะครับหลวงปู่เอี่ยมต่อโค้ดที่สังกติ ค้างเขาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเสมาค้างเขา700 บาท700เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรศ200นะครับ400 บาท เสมารศ200 400 บาท เหรียญกลมเหรียญเม็ดกระดุมหลวงปู่แหวนนะ หลวงปู่แหวน เม็ดกระดุม อรหังสุ สังโฆนะอรหัง เหรียญเม็ดกระดุมหลวงปู่แหวนนี่เอา400หลวงปู่หลิวครบ85 ปีนะครับวัดไร่แตงทอง เหรียญลงยา เต่า หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง เต่าลงยานอนกล่องเนี่ย500 บาทพอ25 ศตวรรษนะครับเนื้อชิน25 ศตวรรษเนื้อชินจมูกโด่ง องค์นี้เป็นไม่มีเข็มบล็อกรางคู่เนี่ยรางคู่ด้านหลังมีขีด2ขีดมีรางเดียวรางคู่นะนี่รางคู่ เอา500 บาทนะครับ500 บาท สวยเดิมๆจมูกโด่งด้วยนะผิวหิ้ง เหรียญหลวงพ่อกวยปี52นะครับเลี่ยมทอง 80% นะครับยันกันปืนติดนะติดชัดนะครับแต่ไม่เต็มนะ ถ้าเต็มจะเป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้นะนี่คือติดครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังติดนะครับยันกันปืนติดผิวลุ้งอมม่วง ด้านหลังเป็นชายธงหนุมานนะครับ เลี่ยมกรอบทองแล้วผิวพระนี่สวยลุ้งมากนะครับสวยลุ้งบ้งเลย เลี่ยมกรอบทองห่วงหายนะครับห่วงหาย พระเนี่ยเคยขึ้นถึง85นะครับยิ่ง มียันตรงนี้นะ90เคยมาแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่60นะครับกรอบทองไม่มีห่วงเนี่ย ตีสัก 5,000 แล้วกันนะกรอบทองไม่ขี้เหร่นะครับกรอบทองสวยนะ เป็นทรงหลังเต่านะฮะ พระเนี่ยน้อยต้องมี 12,000 นะต้นทุนเนี่ยพร้อมกรอบเนี่ยเอา 9,000 นะครับ 9,000 บาทลองดูนะครับพระสวยผิวลุ้งยันชัยธงติด ยันกันปืนติดนะครับจมูกโด่งแน่นอนนะครับ นี่จมูกโด่ง โด่งไม่เปิดเลยนะครับจมูกโด่ง 9,000 บาทนะครับตอนนี้ช่วง ราคาน่าเก็บน่าซื้อนะครับแล้วสวยขนาดนี้นะ 9,000 บาทไม่แพงแน่นอนนะใครสนใจก็ ทักไลน์นะครับ สมเด็จจิตรลดากำลังแผ่นดินนะครับเคยขึ้นถึง 3,000 บาทนะปี 40 นะครับ 2540 มวลสารเก่าของพระผงจิตรลดานะมาสร้างรุ่นนี้นะครับทำให้ราคาไปไวมาก วัดบวรนิเวศนะครับ50 ปี พระผงจิรดานอนกล้องแบบนี้นะครับเอาไป900 บาทนะ มวลสารเก่าพระจิรดาด้วยนะครับพระกำลังแผ่นดิน ประวัติไม่ธรรมดานะรุ่นนี้นะฮะ เคยพีคมาแล้วนะเอา900 บาทใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์นะครับ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ